พอมายึดขันธ์ห้าปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยเลยเลยถูกอ่าบัญญัติเรียกว่าสัตว์
สัตว์ครับ
แต่ถ้าวันไหนมันรู้ว่าขันธ์ห้าน่ะเป็นเพียงแต่
ธาตุ
ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาแล้วแล้วมันเป็นผัสสะมันเป็นมายาหลอกลวงเราเนี่ยอ่าเป็นมายาเนี่ยทำให้เราคิดว่ามันเป็นเราอย่างเงี้ยอ่า
ปัจจัยปรุงแต่ง ครับ
เราก็สัตว์ เป็นสัตว์การกระทำของตัวเองนี่แหละ
เป็น ครับ
อ่าพอมันเริ่มรู้แล้วนี่ว่าโอ้ยไอ้ที่พูดได้คิดได้มันเราทั้งแท่งเลยเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันไม่ใช่เราเนี่ย เออ
ใช่
มันก็พระองค์ก็ตัดไว้บางอันคือกระทำให้เป็นยานเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียรตั้งไว้เนืองเนืองเพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบเพียรปรารบสม่ำเสมอด้วยดีดังนี้ภิกษุทั้งหลายผู้ทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ด้วยอาการอย่างนี้แลนะ
ค่ะ
คือเรารู้แล้วว่าไม่ใช่เรานะที่เดินได้พูดได้
ใช่ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่พระอาจารย์พูดนะคะ
ทีนี้พอพอจะเข้าถึงความไม่ตายปุ๊บคือจะต้องไม่เกิด
ครับ ต้องไม่เกิด
ถ้าเกิดแล้วมันจะมาได้ธาตุสี่นี้อีก
เกิด
ธาตุสี่เนี่ยอายุการใช้งานมันก็ร้อยยี่สิบปีอย่างมาก
ครับ
อ่า ไม่เกินร้อยมีเยอะ แต่เกินร้อยปีนี่อย่างน้อยวิธีแก้พระองค์ในเวลาใกล้ตายเนี่ยก็ให้
ก็ เป็น
ดูลม
อ่ามีสติสัมปชัญญะระลึกรู้ลมรู้กายหายใจเข้าออก
อยู่กับเรา
มันเป็นสุญญตามันเป็นว่าง